มื้อนี้มาย่างออกกำลังกายนะครับย่างออกกำลังกาย ข้างหนองปลาไหลนะครับ นี่มาเบิ่งต้นยาง ต้นยาง เต็มข้างทางนะครับอันนี้น่าจะเป็นยาง ปลูกด้วยเมล็ดนะครับรอติดตานะครับอันนี้ รอให้ต้นใหญ่ก่อนนะครับ ต้นใหญ่แล้วก็สิติดตานะครับ นี่นะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับนี่โพน โพนต้นบักกะเดา โพนกระเดานะครับ โอ้มีหมานะครับนี่ บ่ฮู้ว่ายามคืนเพิ่นสิปล่อยบ่นะครับ หมานะครับ อันนี้เป็นยาง เอ่อปลูกด้วยเมล็ดนะครับ รอมันต้นใหญ่นะครับคันต้นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิติดตานะครับ นี่นะครับ รอต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่แล้วก็สิติดตานะครับ นี่นะครับ อยู่ข้างหนองปลาไหลตอนนี้น้ำก็ลดนะครับ มาย่างออกกำลังกายนะครับก็ต่อไปนี้อาจจะได้มาย่างทุกมื้อนะครับ เพราะว่า เอ่อ หยังล่ะ เดี๋ยว